กลับเรามาแกะกล่อง Honor 89 นะครับ ตอนนี้ได้มาราคา 4,000 กว่าบาทในช่วง 11 เดือน 11 ถือว่าลดเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ ยังน่าใช้อยู่นะครับ ได้ตัว Magic OS 9 ด้วยนะครับ ตัวนี้ 12.1 นิ้วนะครับ เรามาแกะเลยนะครับ ถือว่าราคาน่าสนใจเลยนะครับ กับใครที่ต้องการก็ดูในตะกร้าได้นะครับ ราคาแต่ช่วงแตกต่างไปนะครับเพื่อลองเช็คดูด้วยนะครับ สเปคตัวนี้ก็คือ RAM 8 ROM 256 นะครับ สีที่เราได้มาสี Space Gray นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ นะครับแกะตัวพลาสติกออกมานะครับ ก็เปิดฝากล่องปกตินะครับ แกะออกมาก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ จอกระดาษใหญ่เลยนะครับ ในกล่องก็จะมีตัว อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ คู่มือนะครับ ก็แถมตัว หัวชาร์จแล้วก็สายชาร์จนะครับ เพื่อนๆต้อง เช็คดีๆนะครับ เพราะว่า ตัวสายชาร์จอยู่ด้านในของกล่องเล็กนะครับ ก็จะมองไม่เห็นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเช็คดูนิดหน่อยนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ใช้นะครับ เรา มีสายชาร์จแล้วก็หัวชาร์จอยู่แล้วนะครับ ก็เก็บเข้าในกล่อง ใครที่ซื้อมาก็อย่าลืมเช็คดูนะครับ บางคนหาไม่เจอนะครับสำหรับตัวสายชาร์จเพราะว่าอยู่ในช่องเล็ก ด้านข้างของกล่องตัวนี้นะครับนี่ครับกล่องนี้ นะครับ ช่องอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ เราเช็คแล้วก็ไม่มี อุปกรณ์อื่นใดเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งหากใครซื้อตอนเปิดตัวก็น่าจะแถมตัวปากกาหรือว่าเคสแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับผ่านมาประมาณปีนึงแล้วนะ ครับตัวเครื่องนะครับ อยู่ในซอง หน้าจอใหญ่ดีนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับตัวนี้ถือว่า โอเคเลยนะครับ จอใหญ่มากครับ 12.1 นิ้วนะครับใครชอบ แท็บเล็ตหน้าจอขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ตอบโจทย์มากนะครับ นี่ครับเราให้ดูนะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวเราแกะตัวสติ๊กเกอร์ ด้านหลังออกก่อนนะครับเป็นสติ๊กเกอร์ของ ตัวเครื่องนะครับ รอสักครู่นะครับ รอนิดหนึ่งนะครับว่าตัวสติ๊กเกอร์ แกะออกยากนิดหนึ่งนะครับนี่ครับด้านหลังตัวเครื่องนะครับ มีคำว่า Honor นะครับแล้วก็ ตัวกล้องโมดูลกล้องด้านหลังนะครับ ก็ดีไซน์แปลกดีนะครับ อยู่ตรงกลางด้านบนนะครับขอบบน ตัวนี้สี Space Gray นะครับ นี่ครับก็ให้เพื่อนได้ดูผมคนกำลัง สนใจนะครับ นี่ครับตัวเครื่อง ก็โอเคเลยนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่มากนะครับถ้าใช้งานหลายคนชื่นชอบเลยนะครับ ไม่จะเป็นเอกสารหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆนะครับ รับตัวกรอบเครื่องนะครับด้านล่าง ก็เป็นพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพงนะครับ สองข้าง นะครับ เครื่องก็บางดีนะครับ ตัวนี้ก็ลำโพง ซ้ายขวานะครับ ส่วนด้านนี้ก็ลำโพงนะครับสองข้าง อันนี้ก็มีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มลดเสียงนะครับ นี่ครับ ปุ่มเล็กคือ power นะครับ แล้วก็ไมค์2ตัว ก็ดีไซน์สวยดีนะครับตัวนี้ หน้าจอก็ใหญ่ดี น่าใช้งานนะครับสำหรับใครที่ต้องการ ซื้อมาใช้งานในช่วงราคาที่ มีโปรโมชั่นส่วนลดราคานี้นะครับ เราก็ได้ราคามา 4,000 กว่าบาท แต่ราคาปกติทั่วไปก็ประมาณ 7,000 ช่วงนี้นะครับเพื่อลองเช็คดูนะครับ เปิดเครื่องนะครับ Honor Powered by Android นะครับใช้งาน ได้เต็มรูปแบบนะครับ นะครับตัว Magic OS นะครับ เปิดเครื่องหรือว่าแกะกล่องมาก็เป็น Magic OS 8 นะครับ ก็ตั้งค่า Setting ตามปกติทั่วไปนะครับ เลือกตัวภาษาแล้วก็ ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ ภาษาไทยก็เลือก ได้นะครับเผื่อใครต้องการ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเร็วๆนะครับว่าไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ครับตรงนี้ก็ตั้งค่าตามปกติทั่วไปนะครับเหมือนมือถือ Android ทั่วไปนะครับ ส่วน Owner ID ต่างๆเพื่อนไม่มีก็สมัครแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้ได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนต่างๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับมีคำแนะนำ เพิ่มเติมแต่ละขั้นตอนอยู่แล้วนะครับเมื่อเราสามารถจะ ทำการ setting ได้ง่ายนะครับ ซึ่งไม่ ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับตรงตามขั้นตอนของระบบที่บอกไว้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะผ่านไปเร็วนิดหนึ่งนะครับเพราะไม่ได้มีอะไร พิเศษนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็เลือกการตั้งค่า ปุ่มนำทางได้นะครับแล้วก็โหลดเข้าหน้า หลักนะครับสวัสดีหน้าจอสวยนะครับตัวก็สวัสดี ครับก็มีมาให้อัปเดตด้วยนะครับเปิดเครื่องมา ตัวนี้เป็น Magic OS 8 มาในตอนเปิดเครื่องนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้